สำหรับใครที่สนใจเติมเกม Sausage Man ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ Over Top Up ร้านที่ให้บริการเติมเกม Sausage Man ราคาถูกใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี เท่านั้น ไม่เกิน สิบ นาทีของเข้าแน่นอนครับ ไม่มีโดนแบน เติมถูกเติมไวและที่สำคัญปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยครับ ยังไงก็อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็น ที เค Channel นะครับและตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Sausage Man กันอีกเช่นเคยนะครับอ่าและในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำการเปิดแพ็คกันนะครับอ่าเนื่องในวันนี้เนี่ยมีแพ็คใหม่เข้ามานี่เดี๋ยวผมพาเข้ามาดูเลยหน้าตาอย่างนี้ นี่หน้าตาของแพ็คนี้ก็คือแพ็คนี้เลยนี่แพ็คนี้มีชื่อว่าแพ็คอะไรผมจำไม่ได้แล้วนะผมจำไม่ได้แล้วทางเพจเขาโพสต์นะแต่ผมลืมแล้วมันชื่อแพ็คอะไรนะนี่ก็หน้าตาของแพ็คประมาณนี้ดูเหมือนธรรมดาไหมหน้าปกดูเหมือนธรรมดานะเนี่ยดูแบบปกตินะไม่มีอะไรแต่พอเราเข้ามาดูในหน้าแพ็คนะเข้ามาดูในแพ็คนี่ก็นี่ไอเทมแบบมีเยอะพอสมควรเลยนี่ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวจากชิ้นแรกก่อนเลยชิ้นแรกนี่อันนี้เป็นอะไร ชุดผู้กล้าศักดิ์สิทธิ์นี่ชุดนี้เป็นชุด rare rare ไม่อยู่ชุดเดียวนะนี่ก็ยังสวยนะอันนี้มันเหมือนกับมีผ้าคลุมด้วยนะผ้าคลุมเหมือนกับคล้ายๆกับคล้ายกับผ้าคลุมของชุดซีซั่นสองนะเนี่ยเดี๋ยวพามาดูเนี่ยคล้ายๆกับชุดเนี้ยหลายๆคนก็น่าจะรู้นะเนี่ยเดี๋ยวพามาดูเนี่ยนะไม่ใช่อันนี้ดิอันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยปะก็ผ้าคลุมเหมือนกันผ้าคลุมสีฟ้านะอันนี้ก็คล้ายๆนะผมว่าคล้ายๆกันเลยนี่แต่ว่าอันนี้ผ้ามันสั้นไปหน่อยนะนี่แต่ว่าของซีซั่นอ่ะมันยาวกว่านะอ่าก็โอเคเดี๋ยวไป ไปดูชุดต่อไปกันดีกว่าชุดต่อมาก็เป็นชุดไม่ใช่ชุดดิเป็นดาบนะนี่อันนี้มันบอกนะดาบไม้เบสบอลก็เปลี่ยนจากไม้เบสบอลเป็นดาบนะดาบศักดิ์สิทธิ์เลยหึอันนี้คือแบบ rare นะ rare จริงนะคือแบบดูดูเอฟเฟกต์ดิ เอฟเฟกต์คือแบบสวยงามแบบโอ้โหเรืองแสงคืออยากได้แต่ว่าก็คงไม่ได้หรอกคลิปนี้ของสีทองไม่เคยได้อยู่แล้วแหละนะก็ โอเคนี่ก็เป็นไอเทมดาบไม้เบสบอลนะนี่แล้วก็โอเคมาดูของเสื้อผ้ามั่งเสื้อผ้าที่เป็นของธรรมดานะนี่ก็จะแบบมีอันนี้เลยอันนี้เป็นชุดแมวนะนี่ชุดมือปืนลูกพี่แมวนี่หืมอันนี้ผมว่ามันเฉยๆแต่ว่า แต่ว่าส่วนหัวผมอยากได้ส่วนหัวนะถ้าได้ชุดนี้มาผมก็หวังว่าหลายคนคงจะใส่แค่ส่วนหัวแหละเพราะส่วนหัวมันน่ารักนะก็เห็นปะมันมีหูแมวนะตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นจิ้งจอกนะดูเหมือนหมาป่าไหมหมาป่าพวกจิ้งจอกเงี้ยแต่จริงๆมันคือแมวนะนี่ยังหล่อเลยเซ็ตผมแบบทรงเกาหลีเลย นะมาดูชุดต่อมานี่ชุดนี้นี่ชุดนี้ผมอยากได้ที่สุดในแพ็คเลยนะคือแบบอยากเปิดได้มากมันเป็นชุดนักเวทนะนักเวทโบโบนะก็มีชื่อด้วยนะนักเวทโบโบนี่แบบ อย่างสวยแต่ชุดนี้ไม่เรืองแสงนะคือถ้าเป็นชุดแบบเหมือนแมงกะพรุนนะถ้าเป็นแมงกะพรุนของแพ็คก่อนๆอ่ะแพ็คแพ็คที่แล้วอ่ะก็คือว่ามันจะเรืองแสงนะแล้วก็แพ็คจินนี่จินนี่จินนี่มันไม่เรืองแสงนะอันนี้ก็ไม่เรืองแสงนะนี่ อือหือยังสวยน่ารักเป็นเยลลี่เลยนะก็ชุดนี้อยากได้ที่สุดของในแพ็คแล้วนะแล้วก็อีกชุดหนึ่งเนี่ยมาดูชุดสุดท้ายนะนี่ชุดนี้เป็นชุด assassin ดาบเงินหืม อย่างเท่เลยเฮ้ยทรงผมแบบโคตรเท่อะทำไมผมนึกถึงเอนโซในใน อาร์ วี เลยวะคล้ายๆนะนี่แล้วก็มีดาบ assassin ด้านหลังเนี่ยหืม อย่างเท่เลยอ่ะชุดนี้ถ้าได้มาก็โอเคนะผมว่าผมก็ใส่แค่ทรงผมอ่ะแล้วก็หน้าตานี้หน้าตาก็ดูดูดีนะโอเคโอเคมาดูชิ้นต่อมาชิ้นต่อมาอันนี้เป็น skin ปืนบ้างแหละนี่เป็นของคานะคาเก้าแปดด้วยหืม อย่างสวยเลยนี่แต่ว่าเอฟเฟกต์เป็นสีดำนะเห็นปะสวยนะอันนี้สวยแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยอยากได้ skin ปืนคานะเพราะว่าคาผมไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ นานๆทีนะนานๆทีจะใช้ก็ยังสวยนะหลายคนก็น่าจะอยากได้ skin ปืนแต่ส่วนตัวผมอะผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะมาดูชิ้นต่อมาอันนี้เป็นปืนนะ size mini เลยนี่ Uzi นะเป็นเยลลี่สตรอเบอรี่เลยนะแบบ คือแบบไม่มีสีอื่นปะปนเลยนะสีชมพูล้วนเลยเป็นสีสตรอเบอรี่เลยนะเอฟเฟกต์ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะก็มีแบบนะมีเอฟเฟกต์ดาวหน่อยๆอ่ะนิดเดียวแล้วก็ชิ้นต่อมาอันนี้ก็ผมอยากได้ที่สุดของในแพ็คเหมือนกันนะเป็นเครื่องร่อนและนี่ ชื่อเขาบอกว่าเพกาซัสสายรุ้งนะนี่ผมไปดูมาแล้วเขาบอกว่าชื่อถ้าเอาตามชื่อนี่ก่อนนะตามชื่อเขาบอกว่าเป็นเพกาซัสสายรุ้งนะแต่คำอธิบายที่เขาเขียนเขาบอกยูนิคอร์นสรุปมันคือยูนิคอร์นหรือเพกาซัสเอองงเหมือนกันนะก็ผสมผสมกันไปอ่ะนี่ก็ โอเคนะน่ารักสวยอยากได้อ่ะคือชุดอันนี้อยากได้นะเครื่องร่อนอันนี้แล้วก็อันต่อมาเป็นฉากหลังแหละนี่ฉากหลังก็เป็นแมวเล่นลูกบอลใช่ไหมนี่มีหัวใจด้วยโอเคก็ประมาณนี้แล้วก็ชิ้นสุดท้ายของแพ็คนี้ก็เป็นฉากเปิดตัวนะนี่หืม เฮ้ยเหมือนฟลอเรนติโน่เลย <laughs> ใครใครเล่น อาร์ วี จะรู้จักฟลอเรนติโน่แล้วเนี่ยเนี่ยดูนะเนี่ยอย่างแรกอ่ะหืมเหมือนฟลอเรนติโน่เลยนี่หืมอย่างเท่อะก็ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำการเปิดสองแพ็คด้วยกันเนี่ยผมมีเก้าร้อยห้าสิบสี่นะถ้าถามว่ามันพอได้ถามว่ามันพอได้ไงแล้วก็นี่ผมมีกุญแจสีแดงอีกสองร้อยนะก็รวมกันแล้วก็ประมาณพันพันพันกว่าก็ถึงนะก็พอดีอ่ะถึงหรือเปล่าวะ ใช่ไหมถึงหรือเปล่าหรือไม่น่าถึงไม่น่าจะถึงนะผมว่าไม่น่าจะถึงนะแต่ไม่เป็นไรก็มาเปิดแพ็คเดียวก่อนนะเดี๋ยวอีกแพ็คหนึ่งก็โอเคเดี๋ยวเรามาลองเปิดก่อนนะนี่ลูกอมผมก็มีอยู่เก้าร้อยห้าสิบสี่อันนะก็สำหรับใครที่สนใจเติมเกมนี้นะผมก็แนะนำเลยครับร้าน Over Top Up นี่ร้านนี้เขามีบริการเติมเกม Sausage Man ราคาถูกนะก็ใครที่สนใจก็สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้ description นี้ได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูการเปิดแพ็คดีกว่าว่ามาดูว่าคลิปนี้เราจะเกลือหรือเปล่านะโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนเลยนี่ เป็นแพ็คที่เรียกได้ว่าที่เรียกว่าโอเคเลยนะผมอยากได้แค่สองชุดนี้เอ้ยชุดเดียวชุดอันนี้ชุดหนึ่งแล้วก็นี่นะอันนี้เป็นเครื่องร่อนนะนี่อะไรออกก็ได้สักอย่างหนึ่งอ่ะสองอย่างเนี้ยคือแบบก็โอเคแล้วอ่ะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเริ่มกดกันเลย นี่ลดราคาก็ใช้ประมาณสามร้อยสามสิบเอ็ดนะโอเค ไปเรียบร้อยแพ็คแรกได้อะไร แพ็คแรกของติอือหือ โหจบเลยนะ เฮ้ยถามจริงจบเลยนะ คือแบบ แพ็คแรกมาเราได้ฉากเปิดตัวคือแบบ จบเลยเราไม่ได้อะไรแล้วจริงๆไม่เชื่อชมผู้ชมดู เนี่ยเฮ้ยได้อีกเหรอเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันไม่ได้เรียงเหรอตอนนี้ผมนึกว่ามันเรียงนะไม่ได้เรียงเหรออันนี้ได้ชุดมาหืมชุด assassin ดับเงินนะมีอีกไหมแต่ผมว่าน่าจะได้แค่สองอย่างแหละ ใช่ไหมอือหือ สองอย่างจริงด้วยนะเฮ้ยตอนแรกผมนึกว่ามันจะเรียงนะ มากดไปดูกัน อือหือเนี่ยตอนแรกมันได้อันเนี้ยผมนึกว่ามันจบเลยนะจริงๆยังไม่จบนะโอเคเรามีเท่าไหร่หกร้อยยี่สิบสามถ้าเกิดว่าเราเปิดอีกแพ็คหนึ่งนะโอเค โอเค ในเมื่อมันเปิดได้ผมก็เปิดเลย ผมหวังว่าคงจะได้ชุดนี้นะ เนี่ยภาวนาขอให้ได้ชุดนี้นะ หรือไม่ก็ เครื่องร่อนอันนี้ก็ได้นะ ถือว่าพอเลย คุ้มแล้วเนี่ย สองอย่างเนี้ยออกสักอย่างหนึ่งเนี่ยไอของที่ผมอยากได้เนี่ยมันไม่ค่อยออกหรอก ไอของที่มันไม่อยากได้มันจะออกนะ โอเค เรากด ลองเปิดเลยนะเราลองจิ้มดาบแล้วกัน จิ้มดาบเผื่อแบบจะออกมาแบบเป็นชุดนี้ไง เออ โอเค ทำการกดเปิด ไป ได้อะไร มาไหม มาไหม อือหือ ได้ฉากหลังอย่างเดียวหรือเปล่า ถ้าอย่างเดียวนี่คือเกลือเลยนะ มีไหม โอ้โห ปืนยูซี่ ผมว่าน่าจะหมดแล้วแหละ เต็มที่ของผมก็ออกแค่สองอย่างอะ โอ้โห หมดจริงๆด้วย อื้อหือ ไอ้ของที่อยากได้มันไม่ได้เลยนะเนี่ย อื้อหือ หมดหวัง ผมสิ้นหวังเลยนะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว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  นี่นะก็ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราได้อะไรมาบ้างนะ นี่ เราเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลย ฉากหลังนะ นี่ฉากหลังก็ได้ก็ใส่ไปก่อนนะ แต่ผมว่าของอันแรกเนี่ย อันนี้คือแพ็คแรกนะ แพ็คแรกที่แบบที่เกมปล่อยนะ ผมก็โอเคอ่ะ อืม ก็เดี๋ยวใส่นี้ไปก่อน ใส่ของใหม่ไปก่อนนะ ท่าทางเราก็ได้อันนี้มานี่ ใส่โชว์ไปก่อนเลย หืม แล้วก็เครื่องแต่งกาย เราได้มาแค่ชุดเดียวใช่ไหม โอเค เรากดเซตเลย แล้วก็อันไหน นี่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  อืม ใส่ได้ก็ใส่ไปก่อน อื้อหือ อย่างเท่เลย ที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ นี่ก็ธรรมดาไป โอเค มาดูเรื่องของปืนมั่ง skin ปืน เราได้ดิ ปืนกลมือนะ นี่ปืนกลมือก็เป็นของปืน ยูซี่นะ นี่เดี๋ยวเราลองดูดิ ถ้าถือเป็นไง อื้อหือ ประมาณนี้เลยก็ อ่ะ อ่ะได้ก็ถือไปก่อน ถือไปก่อน ถือชัวร์ไปก่อน นี่ อื้อหือ คือผมจะเอาอีกดีไหมอ่ะ ผมก็อยากได้นะเนี่ย ผมก็อยากได้ เออ ชุดเนี้ย เนี่ย แต่ผมอยากได้ชุดนี้นะ แต่กลัวเปิดไปแล้วไม่ได้ดิ หืม ไม่เป็นไร ได้แค่นี้ก็แค่นี้นะ โอเค ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนี่ หืม ก็เป็นเสื้อผ้าที่เราได้นะ ก็ เฮ้ย เดี๋ยวเอาแว่นออกก่อน เอาแว่นออก แว่น แว่นไม่ค่อยสวยนะ ใส่คู่กับชุดนี้แล้วแว่นไม่ค่อยได้ นี่เอาออก อื้อหือ นี่นี่นี่ เออ แว่นนี้ดีกว่า แว่นนี้เข้ากับเยอะเลยนี่ นี่ก็มีประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ อ่ะ และใครเปิดได้อะไรบ้างเนี่ย หรือเปิดกันยังเนี่ย หรือว่าใครเปิดแล้วเนี่ยได้อะไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็มาเปิดให้ดูก็ถือว่า มันก็ไม่ถึงกับเกลือเท่าไหร่นะ แต่ว่าผมว่าก็ว่าก็ไม่สมหวังอย่างที่เราได้นะ ก็คือของสองอย่างนั้นที่เราอยากได้ก็คือไม่ได้สักชิ้นเลยนะ อ่ะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ โอเค แล้วเจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย